高みを目指して Fighting なりふり構わず Fighting 信じるがままに
ยินดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่แฟนคลับนารูโตะนารูโตะ in Thailand สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องตำแหน่งระดับนินจาของนารูโตะเพื่อนๆหลายคนคงสงสัยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนารูโตะมีระดับนินจาอยู่ในตำแหน่งไหนกันแน่นารูโตะจะเป็นเกะนินตลอดชีวิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นจูนินแล้วหรือว่าเป็นโจนินแล้วคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้คุณครับไปติดตามรับชมกันเลย ตำแหน่งนินจาหรือระดับนินจาล่าสุดของนารูโตะนะครับแน่นอนครับนารูโตะไม่ใช่เกะนินอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะอะไรและทำไมนารูโตะถึงไม่ได้เป็นเกะนินอีกต่อไปแล้วไปรับชมกันต่อได้เลยครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของนารูโตะนะครับเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่า ตำแหน่งพื้นฐานของหมู่บ้านนินจาหลักๆนะครับมีดังนี้ 1. เกะนิน 2. จูนิน 3. โจนินทำความเข้าใจกันสักนิดนะครับเราหยิบยกตำแหน่งนินจาพื้นฐานหลักๆมาเท่านั้น เราไม่ได้หยิบพวกตำแหน่งนินจาทั้งหมดในโลกนินจามานะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงไม่มีนินจาฝึกหัด หน่วยลับนินจาในตำนานเป็นต้นโอเคนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยครูอิรุกะก็ยังเป็นแค่จูนินอยู่เลยแต่เจ้านารูโตะเนี่ยแซงหน้าครูอิรุกะไปซะแล้ว เอาละครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาสำคัญกันเถอะ นารูโตะไม่ใช่เกะนินอีกต่อไปแล้วในอนิเมะนารูโตะตอนที่ 479 โฮคาเงะรุ่นที่ 6 แห่งหมู่บ้านโคโนฮะฮาตาเคะคาคาชิได้เรียกตัวนารูโตะให้เข้าพบและบอกเรื่องที่นารูโตะยังไม่ได้เข้ารับการสอบเป็นจูนินโดยคาคาชิได้แต่งตั้งให้นารูโตะขึ้นเป็นโจนินแห่งหมู่บ้านโคโนฮะแต่มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นารูโตะจะต้องศึกษาตำรานินจาเพิ่มเติมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะเป็นโฮคาเงะในอนาคต และหลังจากนั้น2ปีให้หลังนารูโตะถึงจะได้เป็นโจนินอุซึมากินารูโตะฉันในนามของโฮคาเงะรุ่นที่ 6 ขอแต่งตั้งให้นายเป็นโจนินของหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระแต่นายจะต้องทำตามเงื่อนไขที่ฉันบอกไว้ซะก่อน และชิกามารุจะคอยสนับสนุนนายเองและนี่คือสิ่งที่โฮคาเงะรุ่นที่ 6 ฮาตาเคะคาคาชิได้บอกกล่าวแก่นารูโตะและมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญให้แก่ชิกามารุเป็นคนจัดการโดย2ปีให้หลังนารูโตะจะได้ชิกามารุเป็นคนติวหนังสือให้นั่นเองนี่คือสภาพของเจ้านารูโตะหลังจากที่เริ่มเรียนเพิ่มเติมบอกได้คำเดียวเลยว่าหัวร้อนงามไส้แต่สุดท้ายแล้วนารูโตะก็ทำได้สำเร็จ ตอนนี้นารูโตะไม่ใช่เกะนินอีกต่อไปแล้วเพราะ2ปีให้หลังนารูโตะจะได้เป็นโจนินแล้วโดย2ปีให้หลังสงครามคือช่วงใน The Last Movie ที่ต่อสู้กับโทเนรินั่นเองแล้วหลังจากนั้นนารูโตะได้เป็นอะไรต่อคงไม่ต้องบอกทุกคนเลยนะครับทุกคนคงจะรู้คำตอบดีอยู่แล้วและมีอ้างอิงจากคำพูดของซาสึเกะในไกเด้น ทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมคือระดับโจนิน ซึ่งมีทั้งนารูโตะ ซากุระ ชิกามารุ คาเงะคนอื่นๆ รวมถึงเหล่าที่ปรึกษาของคาเงะที่รู้ถึงภารกิจสุดยอดของซาสึเกะนั่นคือการหาคัมภีร์ของคางูยะนั่นเอง รวมถึงเบาะแสต่างๆด้วย โดยซาสึเกะได้กล่าวไว้ว่าปฏิบัติการของฉันให้เป็นภารกิจลับสุดยอด รู้กันเฉพาะระดับโจนินในที่นี้ นั่นคือสิ่งที่ซาสึเกะได้บอกเอาไว้ ต้องขอบคุณแปลไทยจากเน็ตด้วยนะครับ ผู้ถือลิขสิทธิ์นารูโตะและโบรูโตะในประเทศไทยนั่นเอง สุดท้ายแล้วนารูโตะไม่ได้เป็นโฮคาเงะที่มาจากเกะนินแน่นอนครับ ถ้าอ้างอิงจากมังงะและอนิเมะในปัจจุบัน ส่วนวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนารูโตะ ครั้งหน้าผมจะมาพูดอะไร ก็รอติดตามรับชมได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแฟนคลับนารูโตะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
高みを目指して Fighting なりふり構わず Fighting 信じるがままに Only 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 just go my
Right here, right now.